สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรสิบบนห้าตัวกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเก่าจากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เราให้ไว้สองสูตรนะครับ ซึ่งชนกันที่เก้าตัวเดียวนะครับ ซึ่งผลรางวัลออกเก้าศูนย์สามนะครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ หลุดไปหนึ่งสูตรนะครับ สลับกันนะครับ หลักร้อยหลักสิบครับ ในงวดนี้นะครับ แต่หลักหน่วยเราเข้านะครับ เราก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับสูตรหลักสิบนะครับห้าตัวนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ จะเพิ่มให้มาอีกหนึ่งสูตรนะครับ นำมาจับชนกันนะครับนำสูตรที่ชนกันมากกว่าสองสูตรนะครับ มาเป็นเลขเด่นในหลักสิบ บนในงวดถัดไปนะครับ นี่นะครับ สูตรงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ สูตรที่สองได้ห้า หก เก้า สอง สามชนกันตัวเดียวที่เลขเก้านะครับ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์สามเข้าหลักร้อยนะครับ หลักสิบก็ไม่มานะครับ ไปหลักร้อย แต่ว่าหลักร้อยเราให้ศูนย์ไปหลักสิบนะครับ ก็สลับกันนะครับ ถ้าจับก็จะได้ศูนย์เก้าสามนะครับ ถ้าตามทุกสูตรนะครับ ทีนี้เรามาดู สูตรเลขดับนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ดับสิบบนสูตรที่หนึ่งนะครับ เราให้ไว้ที่เลขสองนะครับ ผลรางวัลออก เก้าศูนย์สาม ก็ดับอยู่นะครับ สิบหกทับห้าทับหกหกนะครับ งวดต่อไปงวดที่สามสิบห้านะครับ ยกมาสามสิบห้างวดแล้วนะครับ เข้ามาสองงวดติดนะครับ ตั้งแต่นำเสนอมานะครับ งวดต่อไปนะครับ ดับที่เลขเจ็ดนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็รอผลนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ใครไม่ทราบสูตรไม่รู้วิธีคิดครับ ไปย้อนดูคลิปอันกันนะครับ ทีนี้มาดูเลขดับสูตรที่สองนะครับ ความจริงก็มีอีกหลายสูตรนะครับ แต่ไม่อยากยกมาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะดับไม่อยู่นะครับนำเฉพาะสูตรที่เดินต่อสองสูตรเท่านั้นนะครับ มาตัดกันเลขดับเด่น สิบบนห้าตัวกันนะครับ สูตรที่สองนะครับ ดับหนึ่งนะครับ รางวัลออกเก้าศูนย์สามก็ดับอยู่นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ดับสูตรที่สองดับเลขศูนย์นะครับ ในตำแหน่งสิบบนนะครับดับจะอยู่หรือไม่มารอลุ้นพร้อมกันนะครับ เราก็ได้เลขดับทั้งสองสูตรแล้วนะครับ ไปดูเลขเด่นสิบบนห้าตัวกันนะครับ ก็จะเขียนให้ใหม่นะครับ เป็นสามสูตรนะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งสูตรคือสูตรที่สามนะครับ เน้นตัวที่ชนกันมากกว่าสองสูตรนะครับ ก็ยกตัวอย่างมาให้ปีหกหกเหมือนเดิมนะครับ สูตรที่หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับสูตรที่สอง เจ็ด แปด หนึ่ง สูตรที่สาม สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่งนะครับ ในงวดที่ทำย้อนหลังนะครับก็จะจับตัวที่ชนกันสามสูตรก่อนนะครับจะได้ไม่งงนะครับ แต่ในงวดใหม่เราจะเน้นเพียงแค่สองสูตรนะครับเพราะหลุดเป็นหนึ่งสูตรครับเราก็จะเน้นที่ชนกันสองสูตรขึ้นไปนะครับ งวดนี้ชนกันสามสูตรนะครับ ย้อนหลังคือชนกันทั้งหมดสามสูตรแต่เรามาผิดงวดที่เก้านะครับ ก็คือสูตรที่สองเราผิดนะครับ หรือจะเน้นแต่สามสูตรก็ได้นะครับตัวสองสูตรเป็นตัวรองไปนะครับ ตัวที่ชนกันทั้งสามสูตรนะครับก็จะเป็น เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งกับแปดนะครับในงวดนี้นะครับ ชนกันที่หนึ่งกับแปดผลรางวัลออกห้าหนึ่งเก้านะครับเข้าที่เลขหนึ่งนะครับ นี่นะครับสูตรที่หนึ่ง งวดต่อมานะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่งสอง เก้า ชนกันที่หนึ่งกับเก้านะครับ ชนกันสองตัวทั้งสามสูตรนะครับ ผลรางวัลออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับสูตรที่สอง ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปดสูตรที่สาม ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ดนะครับ เราก็ดูนะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ชนกันสองตัวนะครับคือศูนย์กับหนึ่งนะครับ ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสองสามสี่ห้า สูตรที่สองได้ห้าหกเก้าสองสาม สูตรที่สามได้สี่ห้าแปดเก้าหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าชนสองสามห้า สองสามห้ามาตัดเดี๋ยวห้าตัวเดียวนะครับ ในงวดนี้นะครับทั้งสามสูตรชนกันที่ห้าตัวเดียว ผลรางวัลออกหกห้าสองนะครับห้าก็มาในตำแหน่งหลักสิบนะครับ นี่นะครับเราก็ไล่แบบนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เรามาตัดกับสูตรที่สองนะครับคือห้าหก เก้าสองสามก็จะเหลือตัวชนคือห้าสองสามนะครับ เราก็นำห้าสองสามมาชนกับสูตรที่สามนะครับก็จะเหลือห้าตัวเดียวนะครับที่ชนนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้สามสี่ห้าหกเจ็ดสูตรที่สองได้หกเจ็ดศูนย์สามสี่สูตรที่สามได้สามสี่เจ็ดแปดศูนย์นะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดสามสี่หกเจ็ดนะครับ สามสี่เจ็ดงวดนี้ชนกันสามตัวนะครับคือสามสี่เจ็ด ผลรางวัลออกแปดเจ็ดสามนะครับเจ็ดก็มาในตำแหน่งหลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สูตรที่สองศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปด สูตรที่สามเก้าศูนย์สามสี่หก หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เหลือเจ็ดแปดศูนย์นะครับเจ็ดแปดศูนย์เหลือศูนย์ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์เจ็ด ขอขอให้เดินต่อแบบนี้นะครับ ในงวดถัดไปนะครับ แต่ว่างวดที่เก้านี้ผิดไปหนึ่งศูนย์นะครับเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันอีกใหม่อีกครั้งนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับสูตรที่สองได้เก้าศูนย์สามหกเจ็ด สูตรที่สามได้ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ดนะครับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเหลือหกเจ็ดเก้าศูนย์ หกเจ็ดเก้าศูนย์เหลือศูนย์กับเจ็ดนะครับ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์หกนะครับ หลักสิบก็มาที่เลขศูนย์นะครับ งวดต่อมางวดที่แปดนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามครับเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าสี่ห้าแปดเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ชนหนึ่งตัวเดียวนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสูตรนี้ชนหนึ่งตัวเดียวตั้งแต่สูตรที่สองแล้วนะครับ แล้วก็มาดูสูตรที่สามก็เป็นเลขหนึ่งนะครับ ผลรางวัลออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ทีนี้เรามาดูสูตร งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ เรามาวิเคราะห์กันนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสูตรที่สองได้ห้าหกเก้าสองสาม สูตรที่สามได้เก้าศูนย์สามสี่หกนะครับ ในงวดนี้ชนกันเก้าตัวเดียวนะครับ ที่ชนกันทั้งสามสูตรนะครับ ตัวที่ชนกันสองสูตรนะครับก็จะมี ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด ไม่ชนนะครับ ชนศูนย์นะครับ ได้ตัวรองคือศูนย์ ต่อมานะครับก็จะเป็น สองสามห้าหก นี่ก็สามกับหกนะครับ นี่เราก็จะได้ตัวรองมานะครับคือ ศูนย์สามหกนะครับเป็น เลขเด่นหลักสิบนะครับเป็นตัวรองนะครับ อันนี้คือการคำนวณย้อนหลังนะครับก็วิเคราะห์กันแบบนี้นะครับในงวดถัดไปนะครับจะนำตัวที่ชนกันสองสูตรนะครับมาเป็นเลขเด่นในตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ เราไปดูวิธีการคำนวณกันนะครับ สูตรเก่าก็คือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับส่วนสูตรที่สามเป็นสูตรใหม่นะครับ วิธีคิดสูตรที่หนึ่งนะครับหลักแสนหนึ่งครั้งหลักร้อยบนสองครั้งนะครับหลักสิบล่างสี่ครั้งหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งสิบท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับบวกเจ็ดคงที่นะครับขยายเพิ่มทีละหนึ่งไปอีกสี่ตำแหน่งก็จะได้ทั้งหมดห้าตัวนะครับ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนก็คือหกบวกกันสามครั้งได้สิบแปดใช้แปดนะครับ เก้า สี่ สามสิบหกใช้หก แล้วเก้า สอง สิบแปดใช้แปด อันนี้มันล้นกระดาษครับต้องบวกลงล่างแบบนี้นะครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกสาม เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกเจ็ดคงที่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ นี่นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม มาดูสูตรที่สองกันนะครับใช้หลักหมื่นสองครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับและหลักสิบท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่ง บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็นเด่นตัวที่สองนะครับบวกสามแต้มเป็นเด่นตัวที่สามบวกสามแต้มเป็นเด่นตัวที่สี่และบวกอีกหนึ่งแต้มเป็นเด่นตัวที่ห้านะครับ <coughs> ขออภัยครับ เก้าห้าสี่สิบห้านะครับ สามบวกสามเป็นหก เราก็ได้สามบวกสามเป็นหกนะครับหกบวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ ตัวแรกเราก็ได้เลขแปดนะครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเก้า บวกอีกสามแต้มนะครับเป็นสอง บวกอีกสามแต้มเป็นห้า บวกหนึ่งแต้มเป็นหกนะครับ สูตรที่สองเราได้เลขเด่นคือแปดเก้าสองห้าหกนะครับ มาต่อกันที่สูตรที่สามนะครับเมื่อกี้จดสูตรผิดนะครับ แก้ไขแล้วนะครับ วิธีคิดนะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนสองครั้งหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อย หน้าครั้งที่สองสี่ครั้งนะครับระบุเลขเจ็ดคงที่นะครับเด่นตัวที่หนึ่งนะครับบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเด่นตัวที่สองบวกสามแต้มเป็นเด่นตัวที่สามนะครับบวกหนึ่งแต้มเป็นเด่นตัวที่สี่บวกอีกสองแต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่ห้า หกสี่ยี่สิบสี่นะครับเก้าสองสิบแปด เราก็ได้สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ดคงที่นะครับได้ห้า ห้าบวกหนึ่งแต้มนะครับเป็นหก หกบวกสามแต้มเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งแต้มเป็นศูนย์นะครับ และศูนย์บวกสองแต้มเป็นสอง เราก็ได้เลขเด่นหลักสิบล่างสูตรที่สามนะครับคือห้าหกเก้าศูนย์สองนะครับ ก็นำทั้งหมดไปใส่ในตารางนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับแปดเก้าสองห้าหก งวดที่สิบนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม แปดเก้าสองห้าหก แล้วก็ห้าหกเก้าศูนย์สอง นี่นะครับ เราก็เน้นตัวที่ชนกันสามสูตรก่อนนะครับเป็นเด่นตัวแรกนะครับ ก็จะมีเลขเก้านะครับเลขสอง มีเก้ากับสองนะครับเป็นตัวเด่นในงวดนี้นะครับ เป็นสิบบนนะครับเก้ากับสองนะครับ เพื่อกันพลาดนะครับเผื่อสูตรหนึ่งสูตรใดหลุดนะครับ ถ้าหลุดหนึ่งสูตรก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับถ้าหลุดสองสูตรนี้ต้องหาใหม่นะครับ ตัวที่ชนกันสองสูตรนะครับก็จะมี เหลือศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สามอันนี้ไม่มีนะครับศูนย์ หนึ่ง สามไม่มี มีศูนย์นะครับได้ศูนย์ หนึ่งตัวนะครับตัวรองนะครับ จดเป็นสองนะครับได้ศูนย์ หนึ่งตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่งต่อไปก็เหลือห้า หก แปด เราก็ได้ห้า หกนะครับ ห้ากับหก มองกันเห็นไหมครับ ตัวรองของเรานะครับคือศูนย์ ห้า หกนะครับ นี่ครับศูนย์ชนกันสองสูตรนะครับ ห้าชนกันสองสูตรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับให้เพื่อนได้นำไปวิเคราะห์พิจารณากันอีกครั้งนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับเพื่อหาความน่าจะเป็นในงวดถัดไปนะครับซึ่งอาจจะตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ งวดที่แล้วชนกันที่เก้าไปหลักร้อยนะครับตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวที่ชนกันสองสูตรคือศูนย์ สาม หกนะครับเข้าเลขศูนย์เลขสามมาหลักหน่วยนะครับ ทีนี้เรามาเน้นกันนะครับเน้นกันที่สิบบนในงวดนี้นะครับ สิบบนประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวรองคือศูนย์ ห้า หกนะครับ ครับ ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันนะครับสิบบนนะครับตัวเน้นของเราคือเก้ากับสองนะครับตัวรองคือศูนย์ ห้ากับหกนะครับ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลหลักสิบบนนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับขอให้ทุกท่านรับชมด้วยวิจารณ ขอทุกท่านรับชมด้วย สตินะครับ รับชมอย่างมีสตินะครับ ย้ำนะครับสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ หากชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบมองผ่านไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ และขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตาม เราก็จะพัฒนา สูตรของเราให้ดีขึ้นขึ้นไปอีกนะครับ ครับก็ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ